ว่านคนละซ่องนึง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าช่องน้องจาจาพารวยค่ะ
ก็เลยมาเว้าจอยกับนั่น เว้าเอิดพี่เอิดน้องเอา พี่น้องได้แล้วก็เข้ามุมไปเด้ออย่าลอยหนีเด้อว่า
น้องจาจาพารวยมาเอาบุญทอดเทียนบ้านทรัพย์สมบูรณ์ค่ะวัดศรัทธาธรรมนะคะเด้อนี่ทางเขาค่ะพี่น้อง
มันออกป้องเดียวเขาป้องเดียวให้อยู่ ที่ให้พ่อทายกคนไปรักรถไปอยู่
ค่ะ มากับทีมาพ่อนซ่าหยองแล้วกับพี่แหลมค่ะ
อย่าเฝ้าลอยหนีกันเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้เต้นของแม่หนู
อย่าเฝ้าลอยหนีไปเพราะว่าเขา
ซ่าหยองเพิ่นบริจาคเด้อค่ะเด้อตอนเพิ่นยังมีชีวิตอยู่เพิ่นบริจาคอุทิศให้แด่แม่หนูซาหยองเด้อ
ได้นำต้นเงินต้นเทียนมาแล้วเขาก็ต้องแห่ รอบศาลา แล้วก็รอบศาลาสามรอบแล้วก็
นี่ค่ะ
ถวายร่วมกัน
โอ้เป็นตาแซ่บใช่ครับคุณพี่
จะคอยเมื่อพร้อมกัน
โรงท่านบ่จ้ากิน
จะเฝ้าลอยหนี
โอ้เป็นตาแซ่บกินแซ่บนะแม่เด้อ
ผู้ใดลอยหนีผู้ขาก็ให้ถือเลข
โอ้เป็นตาแซ่บเอาผู้นั่งอยู่พุ่นคือบ่แซ่บฮัลโหลแน่เนาะแซ่บบ่
ผู้ขาให้เป็นหมันตลอดชีวิต
โอ้ยกินเพื่อแน่เด้อ
ผู้ขา
มาลงท่านสวัสดีค่ะเอาไปตาหักแท้ลูกสาวผู้ใดเนาะคือมุยลุยแท้เนาะลูกสาวผู้ใดเนาะมาเอาบุญติลามาเอาบุญน้ำกันนะลูกเด้อ
บ่เว้าแล้วเนาะครับเนี่ย ผู้ใดลอยหนีบ่ต้องนอนกับผัวเด้อ
ยิ้มหวานหวานง่วงนอนเด้อน่ะเนาะ
กระเป๋ายังไง อ่อนยอดเด็ดเลี้ยวไปอาภาพอยู่จังว่าของขาวของสีชมพู
เพิ่นสิง่วงนอนนะเพิ่นเห็นกล้อง เพิ่นเห็นกล้องเพิ่นสิง่วงซะตัว โอ
บ่หนักกว่าแม่คือบ่ไปใส่รถ
้
โอ้ อ่อนซ้อน ผู้เฒ่าอยากได้หลาย
งามอยู่ เอาทายจักหน่อยว่าคือย่องแต่ว่าย่องทายเพิ่นจักหน่อยมาแตาสั่งใดเนาะ
มันเด้ดอก ไปเทออกบนสันเนาเบิดตัวเดียวเด้อ
โอ้สวัสดีค่ะมาแห่เทียนน้ำกันสาธุเด้
ก๋วยเตี๋ยวกับเส้นไผ่เบิดตัวเดียวว่า
อ
อย่าเอาก๋วยเตี๋ยวใส่น้ำเด้อ
ค่ะ
ว่ายอกใช่หรอแม่ว่ายอกปากโคศกมันว่าอยู่ซื่อๆดอกอย่าไปทราบปากโคศก
อยู่บ้านเราอุดม ลูกพ่อถันสุวรรณตั
เอารอดแม่คนมาทานแล้ว
ค่ะบ้านเราอุดมแต่ว่าเป็นบ้านซับใกล้ๆกัน
เพิ่นมาให้ทานเขาก็เอาได้ที่เขาเอาบ่ได้
เอามาทางไหนแล้วเนี่ย
เขาก็ยังเอาให้ผู้อื่นเอา
สวัสดีจ้ามาตะบ้านไหน
ผู้อื่นเพิ่นก็มีปากคือกัน
บ้านเราอุดมเตี่ย
ผู้อื่นเพิ่นก็อยากคือกันแม่
มาเอาบุญเตี่ยสาธุเด้ออันนี้มือขวาของรองจาจาพารวยนะคะเด้อ
ซอยกันเอาซอยกันเฮ็ด โอ้ เริ่มเชื่อมเลยว่าพี่ดอก
เวลาน้องอาจารย์มีงานหยังก็ต้องให้เพิ่นไปซอยตลอดค่ะ
ลองทางบ้านสายเราเพิ่ม ก็เป็นใจแทรกกันเลยนะ
ดำหน้าก็ดีเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพิ่นไปซอยตลอดนี่
ครับสำหรับอยู่ทางโฮมนี่ก็เป็นโรงทานด้วยกันนะครับเพื่อบ่เป็นคณะครัว
ไอ้จอยนะคะเด้อ
จะมีโรงทานลูกชิ้นทอดนะครับ โรงทานลูกชิ้นทอดโรงทานขนมจีน
น้องจาจาจะไปหาลงท่านก็น้องจ่าหิวแล้ว
โรงทาน ข้าวปลานะครับ
คุณน้า
ของ ทีมงานบ้านหนองย่าง
น่าจะปี
ต้อง
คนบ่งยิน
ของลอตเตอรี่บ้านหนองย่างของเขา
น่าจะปีแซ่บบอแซ่บบอ
ทาน ขนมปลาด้วยกัน
ส่งเสียงหน่อยค่ะอร่อยส่งเสียงหน่อย
แล้วก็มีโรงทานกระเพาะปลานะครับ
แซ่บที่แม่ออกค่ะที่แม่ออกคำวัดค่ะพี่น้อง โอ้เป็นตาแซ่บเนาะ
อ่านไป เรื่อยๆจะยาวเธอหุกยาบอกเนี่ย
เสียบัตรคิวเลยครับเสียบัตรคิวเลยกันกี่ข้างทางนะครับเดี๋ยวจะเรียกออก
เบอร์เสียเบอร์สียืนอยู่หรือไหม
แม่ออกคำวัดค่ะพี่น้อง
เสียเบอร์สียืนอยู่หรือไหมอย่างนั้นเสื่อมเลื่อมจะบัดเพราะสิพ่อกันพ่อละ
สายบุญสายบุญสายบุญ เดี๋ยวน้องจะจ่าสิพาไปเบิ่งโลกท่าน
ก็ต้องแง่ไปแล้วผู้สีสั่งก๋วยเตี๋ยวอยู่น่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็ต้องแง่ไปพ่อแล้วเบิดแล้ว
มาแต่ทางไหนเนาะคุณแม่คนสวยเนี่ยโอ้ยมีแต่ผู้งามๆเนาะบ้านหนองหวายเนาะ
เอาทั้งหอบทั้งหิวว่าบัด
โอ
โรงทานน้ำป้ลาอยู่ทั้งหลังกล่องเมื่อการนะครับเพิ่มด้วย
มาเฮ็ดมาเอาบุญมาแม่ มาทอดเทียน
อ่อนซ่อนมันทงสีชมพูแล้วเนาะโคตรโค
อุ้ยมือนั่นบ้านหยังมือนั่นบ้านหนองย่างเนาะ โอ
เห็น้บ่
มือนี่บ้านทรัพย์สมบูรณ์
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ว่าเปิดเสื้อฟรี
บ้านกำนัน
เปิดเสื้อฟรีให้จ้า
ได้บุญหลายๆเด้อค่ะเด้อสาธุ
บ้านไหนพวกนี้ ลงไล่ลงเฟซให้ได้เด้อ
สาธุทำน้ำกันเด้อค่ะเด้อ
แต่ว่าลงไล่กับลงเฟซก็ได้บอกว่าบ้านทรัพย์สมบูรณ์จัดทอดเทียนรวม
ค่ะ บ้านทรัพย์สมบูรณ์จะทอดเทียมรวม
ประจำปี 2566ว่าจะเนี่ย
หาสายบุญค่ะโอ้ลงท่านขนมจีนพี่น้องลงท่านขนมจี
<laughs> ลงทางหลายหลายว่าจะ แต่ว่าอยู่ในยางไม่ออกเนาะ
น สวัสดีจ้า
เอา
โอ้เป็นจะได้บุญหลายเนาะ
ลงเขาจี้
โอ้ยอันนี้ผู้ใดนี่
เจ้าจี้เด้อพอแล้ว
นี่ผู้ใดเนี่ย พี่แหลม
เจ้าจี้
สวัสดีค่ะ มาเอาบุญเหรอคะวันนี้
จี้เท่าไหร่กับพ่อท่านไม่ออกพ่อออกเลย
บ้านของพี่แหลมเองเนาะ ทำบุญบ้านพี่แหลมเนาะ
ผู้ละสามปั่นยังต่ำ
ได้บุญหลายๆเด้อ
อ่อนซ่อนนี่มือบ้านไหนเนาะ
สวัสดีค่ะเอ้ย ขออนุญาตเด้อ
อยู่ไปอีกก็ดอก
กินขนมจีนน้ำกันเนี่ยแซ่บๆบ้านไหนเนาะนี่
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวกับแซ
บ้านหัว่ฝาย
บแซ่บกว่าเฮ็ดน้ำกับว่าท่าน
ได้กินเขาไป
ใส่ถุงยางก็ใส่ถ้วยบ่ได้นะ
กินขนมจีนเด้อ
เฮ้
จ้า
ก๋วยเตี๋ยวใส่ถุงยางก็ใส่ถ้วย
<laughs>
ใส่ถุงยางเด้อจะใส่ถ้วยเด้อคนจะเอาเมื่อบ้านได้ถ้วย
โอเค
เฮ้
ลงท่าน
โอ้ยอ่อนซ่อนมันแซ่บครับ
บ้านทรัพย์สมบูรณ์
เอาแซ่บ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 
อันนี้เมียกำนันบ่ค่ะ สวัสดีค่ะเมียกำน
ว่าเป็นัพ่อเศร้าหรอบอก
นโอ้เมียกำนันเป็นครั้งแรกที่ได้รู้จักกันขอบารมีเพิ่งในเด้
พี่น้องบ้านซ้ายน้ำเพียงเอาลงท่านมาตั้งหุ่มบึ้มบึ้มเลยป้าเพิ่งอยากจะเอาใจ
อได้เป็นเมียกำนันพี่น้อง
เอา
เมียกำนันค่ะพี่น้องเมียกำนันเห็นลงท่านขนมจีน
หอบใจหอบใจ ไป เจ้าไปขายต่อเด้อพี่น้องเด้อเอาไปกินเด้อ
อันนี้ที่มาพรซะหยองค่ะ
โอ้ยเอาช่องเด็กบุญหลายๆพี่น้องบ้านซ้ายน้ำเพิงเฮา
ที่มาพรล่อขนมจีนอ๋อที่มาพรเฮ็ดบุญน้ำเพิ่น
ลงท่าน <laughs> แล้วก็พี่น้องบ้านทรัพย์สมบูรณ์เฮาไอศครีม
ที่มาพรซะหยอง
ก๋วยเตี๋ยว
อันนี้เมียกำนันเด้อค่ะเด้อเมียกำนันเด้อพี่น้อง
ข้าวกี้ ไม่ยังอยู่ทั้งที่ก็ได้
เมียกำนันบ้านทรัพย์สมบูรณ์
ทั้งมอไซค์จอดอยู่ไม่ยัง
เห็นหน้าเพิ่นหลายเที่ยอยู่แต่ว่าบ่เคยแนะนำตัว
ตามบอกฮุกก่อน ผู้บอกพูด
อันนี้ก้องกังวานชาแนล อันนี้ที่มาพรกับที่พรมาซอยเห็นลงท่านกับเมียกำนันกับพี่น้อง
โอ้ยอ่อนซ่อนอ่อนซ่อน เนาะ เจ้าลอยดีนะเอาซับนี่กับพ่อแล้วเจ้า กรรมการเขาว่า
โอ
ไปต้อ้ยอดไปแล้ว
ยน้ำยาขนมจีนเมียกำนันเฮ็ดเองเลยบ่จ้า
ถ้าไม่ออกซุ่มๆกัน
ปาดโถ
ไปเห็นบ้าน
เพิ่น โอ
ว่าพื้นเขาดอกเนาะ
้ อันนี้ที่มาพรนะคะเพิ่นมาซอยบ้านบุญค่ะพี่น้อง
บ้านโน่นสวรรค์พูนสมบูรณ์บันม่วง
เพิ่นมาซอยงานบุญพี่น้องเอ้ยที่มาพรซ่ายองเพิ่นอายกล้องคือหยังเนี่ย
ที่หลังอาตมาไปว่าพ่อเข้าเอ้ย หลายหลายคน
เอาทายคู่กับเมียกำนันเนี่ย
บัดทอดเทียนเนี่ยหาแง่
ได้เพิ่งบารมีเพิ่น
บัดทอดแต่ช่วงถวายเนี่ยโอ้ยลอยดีเพิ่ม
อุ้ยขนมจีนป้าขนมจีนเมียกำนันแหม่
พวกพืชเขาดอกคนอยู่ภาคบันดุงพุ่น
เป็นตาแซ่บแท้โอ
ไปเป็นผู้สงก็ได้พ่อบาท
้ย เอา
เด็กก็ตั้ง 2-3 เสียน
ต่อคิวลงทานเอาผู้ใดนี่สัวตุ๊กตาสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีก่อน
ต่อยอดมาสั่น บาทแล้วบาทเล่า
สวัสดีค่ะน้องตุ๊กตามากินลงทานค่ะ
ไปต่อยอดให้เพิ่น
น้องของน้องจ่าจ่าเองครับพี่น้อง
ฮอดพวกจากโคสงเอื้อนเอา พวกจากโคสงหาเงิน
โอ้ยลงทานเป็นตาแซ่บ เมียกำนันเด้
ว่าเท่าไหร่ได้เท่านั้นมาพี่พอป้าดคอยถ่ายเจ้าผู้เดียวนี่ละยืนพอรอโอ้ยเหยียบตาได้จะก้มแห้งหลาย
อน้ำดื่มขนมจีนเมียกำนันพี่น้องมาเด้อมาเด้อแซ่ บแซ่บ ที่มาพรซ่าหยองพี่น้องเอ้ยที่มาพรมาเอางานบุญ
ว่าเหยียบภาพรถ
ขนมจีน
ไอ้ใช่ ไป มาเป็นโลกท่านเปิดตะก้อนเราบอกไอ้ ยานอยู่
อันนี้ส้มของเมียกำนันเด้อค่ะเด้อเมียกำนันบ้านซับ
สบายกับหัวก็ได้ไอ้เสคีบถ้วยเดียวเนี่ยละแล้วไล่เบิดละ ถ้าไม่เว้า
ลูกตาไปเอาสิ
มาก็จังสี่แหละให้กำนัน
พี่แหลมก่อน
มารับต้นเงินเด้อ หรือว่าผู้ช่วยก็ได้เอามาถ่ายรูปให้เพิ่นเนี่ยนั่นต้นที่สองนับมาโอ้ยอ่อนซ่อนอ่อนซ่อน
อันนี้กล้องกังวานชาแนล ที่มาพรซาหยองคนมาซอยเห็นโล่งท่านกันน้องบ้านเพิ่นเด้
โอ้ยต้นจังสั่นได้เลยจังสีแดงสีเขียว
บ้านเพิ่นเด้
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปไปล่ะท่านกำนัน
ที่มาพรซาหยองกับพี่แหลม
เอากล้องมาใส่เนี่ย
พี่แหลมเพิ่นก็ซอยค่ะได้บุญน้ำกันเนาะค่ะเนาะเอาบุญน้ำกัน
เอาบอก เขียนตัวเงินของเพิ่นกินใส่ต้นเงินให้เพิ่นพร้อม บ้านใดบ้านใดพี่น้องมาแล้วเอามาพี่แม่มาถ่ายรูป
ที่มาพรซาหยองเมียกำนันค่ะพี่แหลมค่ะตอนนี้กำลังซอยกัน
ท่านเนี่ย แต่ละ ผู้ช่วยนี่ผู้ช่วยเอา
เห็นโล่งท่านค่ะพี่น้อง
มาถ่ายรูปไปจังก่อน
บ้านนี้ต่อไป
เนี่ยถ่ายรูปไปเป็นลักขีพยานตัว
คุณแม่มาจากบ้านไหนจ๊ะ
ในการให้ท่าน
บ้านนาสีทอง
หากระดาษ เอาหัวใบเลยนะ
โอเคอย่าลืมไปขับเรื่องไปเบิ่งเจ้าของแน่นอนกระจาผ้าน้อยนี่ออกคลิปยูทูบเบอร์เด้อ
เอาหัวใบเลยนะ มันเบิดแล้ว จะไปสี่กันเก้าหลาย เอาที่กำนันมารับ
จ้า
ต้นเงินสองต้น
ตอนนี้น้องจาจาจะไปซุ่มต่อไปกับพี่น้อง
พี่น้องบ้า
อันนี้มาต่อคิวลงท่านกับพี่น้องค่ะ
นสบู่บ่เลย เราอุดมเราอุดมตัวหนึ่งสบู่ตัวหนึ่งอ้าว
ลงท่าน
โอ้
จำได้อยู่
ยกราบเรียนเชิญผู้ช่วยผมจักบาทแนี้ครับ
ก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวค่ะประจำน้องจาจาค่ะ นี่เพิ่นมาเฮ็ดลงท่านนะคะเด้อ
แต่ละผู้ช่วยผู้ช่วยว่าไงผู้ช่วย
ก๋วยเตี๋ยว
ยากให้เอิญหาแต่ผู้ช่วยเว้ย
อันบ้านปักกับพี่น้องเพิ่นมาเฮ็ดลงท่านเด้อพระเจ้าเหมามาเฮ็ดลงท่าน
จอบก็ลอยหนีผู้ช่วยก็ได้ ยากเยอะ <laughs> เอาพอหยอกกันสิหรอกเอาหันหน้าหากันวะเนี่ยหันหน้าหากันพี่เอาที่บอกที่นับให้แต่ว่า
เพิ่นถ่ายรูป
เตรียมตัวหนึ่งสอง
เอา
แค่
ท่านบ่เนาะท่านบ่เนาะ
อย่าซูมเด้อ
บ้านเราอุดมค่ะบ้านเราอุดม
ให้มันกว้างๆหมดให้เห็นสู้หน้าเห็นโคโซแค่ดี
อันนี้พุ่มเงินบ้านเราค่ะ
เอา ถ่ายอีกเอา
พุ่มเงินบ้านเราอุดมนะคะเด้อ
พอกำนันเขาถ่ายรถพอดี
ผู้ใหญ่บ้านบ้านเราอุดมค่ะพี่น้อง
ขายตัวรถเขา ถ่ายรูปใส่ต้นเงินผู้ใดที่ว่าอยากถ่ายเนาะปาดคือถ่ายขาดแต่ทั้งคนไหมสุดเหลืองเหลืองหมดแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นมารับมาลอยเด้ใจ อยู่เด้อ อยู่เด้อ
โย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 
เอา โอ้ทางขาใส่กระคันก็ถ่ายรูปก็ได้พี่น้องเอ้ยอย่าเหลียวมาเด้โอ้ย ว่าอยากอายแค่เด้เมียผู้ใดเนาะ
โอ้ย มีโป้บ่โป้ค่ะบ่โป้
เมียฝรั่งบ่พูดละ
กำนันค่ะกำนัน
ยั่วใจพระเนาะพระเด้อเว่า
กำนันล่ะกับผู้ใหญ่บ้านบ้านเราอุดมนะคะเด้อสวัสดีค่ะ
อันโยมเว่าเองติดคักก็ดี เอาขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเว่าหยอกเว่าล้อกันเนาะ
ค่ะ
พี่น้องคนอยากได้ลูกคนก็เคยเห็นคนว่าท่านกำนันได้รับต้นเงินแล้วเอาขอบคุณขอบคุณหลายๆเอาเขียนชื่อเขียนหมู่บ้านตัวเงินพ่อใส่ต้นเงินไว้เอา
สวัสดีค่ะ
เวลาเขาเจ้าจ่อประมาณ4 โมงกว่าแล้วพี่น้อง
สวัสดีจ้าเจ้าหน้าที่
4 โมงกว่าแล้วจังน้อยก็
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จะได้บนพระพุทธเจ้าเขาไปฉันเพล นี่ซ่องที่พอคนออกมาส่งคนบ่มีต้นเอา
ผู้ใหญ่บ้านเฮ็ดบุญน้ำเนี่ยเฮ็ดบุญได้ 200
รับแม่รับแม่ ทางกำนันผู้ช่วย นี่ซ่องมาแล้วก็หลุดมือโอ้ยหาเอ้ย
อันเดี๋ยวนะคะ
หลุดมือความไหล เอารับผู้ช่วยใครลูก ใส่ซองได้บ้านไหน นี่กำลังมาแล้วต่อยอดบอกว่า เดี๋ยวว่าจะทำบุญต่อยอดเอาต่อยอดไว้เอาสาธุให้อยู่ดีมีแห้งเด้อให้ถือเรียกว่าที่มากว่าคนไม่สวรรค์อยู่หลังพุ่น
ผู้ใหญ่บ้าน 200 น้องจะจ่ายให้บุญกับผู้ใหญ่บ้านบ้านเราอุดม 200 สาธุเด้ อ เสียบให้แน่เด้อผู้ใหญ่บ้านเสียบให้แน่
จะมาให้โคศกเด้อโคศกเอาอย่างเดียวเนี่ย โคศกว่าหาซอย
เฮ็ดบุญกับผู้ใหญ่บ้านค่ะพี่น้อง
พี่น้องอยากจะทำบุญเด้อมาเด้อ มีโม มีโมแล้ว อีบอยแม่เขาอยากจะมาทำบุญโอ้ยต่อยอดกับอาจารย์เสน่ห์ก็นะว่าแต่เอามาต่อยอดไว้แม่แล้วก็เมื่อก็ได้เรือว่าลงท่านมาอีกก็มีอยู่
ผู้ใหญ่บ้านข้าพเจ้าขอติดบุญให้กับนายทุกคน ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาเป็น
พอกำนันว่าลงท่านประมาณ 99.9% ว่าแต่ว่าเสียมากเบิดบ่ เอาลงท่านบรรสายน้ำเผิงเนี่ยบ่แล้วอยู่บ่ โอ้คือเอาคักกันเลยย่า <laughs> สองรอบสามรอบ อดซ่อนเด้ ใจเลย ถึงที่จะควบอย่างไรของเพื่อน เวลาไปต่อยอดกะ
นี่มาตะบันเราอุดมนะคะเด้อพี่น้องมาตะบันเรา
ใส่ บาทใส่ขันให้ลูกหลานเด้อจะคิดจะเศร้าได้แม่
มาบันเราอุดมบันเฮาค่ะมาตะกับ มากับผู้ใหญ่บ้านค่ะสายภูมิเฮานี่บอกผู้ใหญ่บ้าน
เพราะได้สร้างโรงครัว เจ้าว่าเป็นว่าที่สร้างโรงครัว
สายภูมิบันเรานี่บอกภูมิของบันเรา ภูมิใดของบันเรา
ใหม่
ภูมินี่โอ้สาธุ
หาแนวสร้างพี่น้องเงินพี่น้องทุกบาททุกสตางค์ตัวนี้
นี่ค่ะภูมิของบันเรา
จะร่วมเป็น
ผู้ใหญ่บ้านเป็นตัวแทนค่ะ
ถวายพระคุณเจ้าใส่ในพรรษาและก็ยังจะได้
น้องจาจาพารวยทำบุญกับผู้ใหญ่บ้าน 200 บาทนะคะเด้อ
สร้างโรงครัวเด้อ สร้างโรงครัวท่านพ่อกำนันเปิดปาก
สาธุ
รับต้นเงินไว้เรื่อยๆก็
ผู้ใหญ่บ้านภาษาธุน้ำ
อีพ่อแม่พี่น้องถึงเวลาแล้วก็จะไปมารับเอาไปแห่รอบศาลา
น้องจาจาแล้วเอาสวัสดีค่ะ มาเอาบุญน้ำกันเนาะ
เนาะ
นี่ค่ะกอง
เวลาก็จ่อๆมาบ้านแล้วล่ะ
นี่ค่ะกองเงิน
ใกล้ที่สถานเทศแล้ว เอาอันไหนพอเอาได้ก็เอาได้แม่เด้อ อันไหนพอสิเอาได้ก็เอาลงท่านเขา ก็ยัง เหลือหลายเติบอยู่
นี่ค่ะ
ประมาณว่า <laughs> โอ้ยเอาคักเนาะ
เจ้าหน้าที่สภาแพทย์ตำบลบ้านจันทร์ค่ะ
เอาคักเอาแน่ ผู้ว่าเอาก็ว่าเอาผู้เอาก็คือเอาคักเอาแน่เดี๋ยวบุ
อนุโมทนาบุญน้ำกัน
เนาะ ว่าเดี๋ยวไปทั้งโคตรโศกเลยจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าป้า
สวัสดีค่ะ มาเห็นบุญน้ำค่ะหลวงพ่อ
จ้า
หลวงพ่อเซลหนูตีบังหัน
เอา บ่พูดอยู่ทั้งทางคุณจะไปหาใจไล่มันประดับไม่ได้ออกชื่อไป ว่าจะบอดซ่อนประดับ มันอ่อนซ่อนว่ามาบวชเนี่ยก็เสียความเหลืองตัวเอง
สาธุหลวงพ่อ เว้าม่วนเลยหลวงพ่อม่วนม่วน
แต่ใช่แล้วก็ขึ้นอยู่หรอกว่า คิดจากลอยอยู่ใกล้จะออกพรรษาเลย
สาธุค่ะ
ว่าจะหาขอบหาขั้วอยู่
ค่ะ
แต่ว่าผู้ใดที่เอาบ่บุพระบ่หวาน อยากแอะนะ
ค่ะท้ายนี้น้องจะจาพารวยจะขออนุญาตลงจากคลิปแล้วค่ะเนาะเจอกันคลิปหน้า
ก็ยอมกันที่เราเอาตามสบายเด้อ สวยวันสวยคืนจ้ะ จะเข่าเด้อ
นี่กำนั
จะได้ผัวฝรั่งเด้อ
นกับผู้ใหญ่บ้านค่ะ
โรงท่านบ้านเราบ่เดี๋ยวถ้าซุปเขาที่หลังก็ได้เปิดใต้ท่านก็ได้ท่านเอามานี่เอาไว้ใกล้เลยนะ
นี่ค่ะ ผู้ใหญ่บ้านกับกำนันค่ะเพิ่น
ทำได้สะดวกก็เปิดใต้ท่านได้ครับ
คู่กันเลยค่ะรอมากเลยค่ะ
บางครั้งมันแดดเนาะผู้รับท่านมันเอาห้อนกัน
ท้ายนี้น้องจาพารวยขอฝากกดติดตามเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะขอเบิ่งความรอของกำนันนะจ้ากับผู้ใหญ่บ้านแข่งกันเลย
ใกล้ๆใกล้ๆนั่นเองนะครับ
แข่งกันเลยผู้ใดสิรอ สวัสดีค่ะ
ขอเบอร์เพิ่น